มาครับ รังสรรค์ปลาที่ได้จากทะเลอันดามันนะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูลพวกปลาตาโตตาหวานนะครับ เป็นปลาน้ำลึกนะครับ หากินยากแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็นเมนูต้มซีอิ๊วนะครับ เป็นเมนูทานเล่น นะครับ ก็มีมิริน มีโชยุนะครับ หา สาเกไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมใช้สปายแทนเลย เอาตัวแอลกอฮอล์มาดับกลิ่นเอานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำคร่าวๆครับผม นี่ครับ หลังจาก ทำปลาเสร็จนะครับ ขอดเกล็ดควักไส้มานะครับ แล้วก็ เตรียมผักเอ่อเพื่อจะใส่แต่งจานเลยนะครับ อันนี้ผักซอยนะครับ แล้วก็มีขิงซอยนี่ผมจะใส่ทีหลัง อันนี้ใส่ต้มตุ๋นไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับมิรินนะครับ ส่วนผสม ผมใช้ทาคุมินะครับ แล้วก็หาสาเกไม่ได้ ผมเลยใช้สปายรสองุ่นเลย น่าจะใช่ สปายของแม่บ้านนะครับ สปายเลส นะครับ ผสมไปอัตราหนึ่งกระบวย อย่างละกระบวยนะครับ มีน้ำตาลทรายนะครับ มิริน โชยุนะครับ แล้วก็ผมใช้สปายเลย เดี๋ยวเรามาต้มเคี่ยวกันต่อครับ ครับ ผมเอาเครื่องลงไปผัดก่อนนะครับ ผัดให้ออกกลิ่นก่อนเลยนะครับ แต่พอเครื่องออกกลิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะตามด้วย น้ำซอสที่เราทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเคี่ยวแล้วค่อยเอาปลาวางแล้วก็ตุ๋นต่อกันเลยนะครับ ครับ พอกลิ่นผักเริ่มออกดีแล้วนะครับ ปิดครับ ตามด้วยน้ำซอสนะครับ น้ำซอสที่เตรียมไว้นะครับใส่ไปเลย เดี๋ยวตามด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เอาปลาลงไปวางเคี่ยวต่อนะครับ ครับ เอาผักมาลวกน้ำร้อนนะครับ ลวกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเอาเราไปสะดุ้งน้ำเย็นนะครับ แล้วก็พักไว้ไว้โปรยหน้า ต้มซีอิ๊วเรานะครับ ครับ แค่ให้ผักพอเขียวสะดุ้งนะครับ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราไปดุ้งน้ำเย็นอีกทีนะครับ เพื่อให้ผักเขียวสวย แล้วก็ ใช้น้ำตัวนี้ครับ มาลวกปลายทีแล้วค่อยไปต้มนะครับ ดับกลิ่นคาว ครับ ปลา ลงไปลวกเลย ครับดับคาวเขานะครับก่อนไปต้ม แค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปต้มอีกทีครับนี่นะครับ แล้วก็เอาชิ้นปลาที่ลวกใส่ไปนะครับเคี่ยวไฟอ่อนนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ปิดฝาครอบไปเลย อุปกรณ์ผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ใช้ตามมีตามเกิดที่บ้านมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นอ่ะครอบให้เขาอบข้างในไปเลย และอันนี้ผักเดี๋ยวไว้ใช้จัดจานนะครับ ตอนขึ้นเสิร์ฟผมจะเอาขิงซอยกับต้นหอม ทุบซอยนะครับ ท็อปปิ้งหน้าอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวมาดูตอนทานอีกทีครับครับ เปิดมาเนื้อปลาก็เริ่มฟูสวยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา เครื่องเคียงนี้ท็อปปิ้งเข้าไปเลย ตักเสิร์ฟไปนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า ปลาน้ำลึกนึ่งซีอิ๊วผมนะครับ ตักขึ้นเสิร์ฟนะครับกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ทานข้าวกันครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือนี่เก็บไว้ให้แม่บ้าน ตวงนะครับ